ยี่สิบห้ากับยี่สิบสี่ครับแม่ส่วนสูงน้ำหนักอายุโครงสร้างนี่ไม่ห่างครับ
นี่ครับจ้องแล้วก็รอสวน สายออกก่อนครับโอ้โห จะกระโดดฟันศอกฤาษีบทยาครับแหม
แม่ เล่นท่ายากเลยครับ อ่าครับเดินเบียดแล้วครับโอ้ยเดชบางขังมีโยกครับดึงจังหวะโอ้ยกระโดดฟันศอก
โอ้โหจังหวะโถมใส่นี่น่าไปครับเดชบางขลัง อ้าวงัดศอกไปอีก
เป่าใหญ่ครับอย่างว่าเอ้ยทำท่าจะไม่ดีครับ
ยังไงครับ
มีอาการเป่าปากปูดปูดเหมือนกันครับแม่ในบางครั้งอ้าวฮึดขึ้นมาอีกฮึดขึ้นมา โอ้ยเอาครับได้เสียเลยครับคู่นี้ เหมือนมีหน้าตาปริเหงื่อเปลี่ยนเสียมาแล้วครับหน้าของเดชบางขลัง เคาะอยู่ไม่อยู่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 เอามาดิมาดิมาดิเอาครับมาดิโอ้
เอาเอายังไงครับยังไง โอ้โห ต้องต่อครับโอ้โห ร่วงครับ
นี่ครับ พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่ามีครบทุกรสต้องการความต่อเนื่องครับโอ้โหต้องระวังครับซ้ายมาเลยครับแซมโบกอง
อ่าครับ เหมือนกับน้ำทิพย์ชโลมใจมาครับมีหนึ่งแต้มได้นับแล้วก็หลังจากนั้นบวกเลย แม่โมโหด้วยครับไปโดนศอกแตกครับเอาแล้วครับดีเดือด สุดยอดประหลอดแตกแล้วเด็ดมวยเดือดมา
นี่นะครับใส่กันเต็มพิกัดของจริงครับกับเด็ดมวยเดือดวันนี้เข้าไปโอ้โหเจอซ้ายของแซมโบกองกระเด็นออกมาแต่ว่าไม่สนใจครับเดินเบียดเข้าไปต่อครับต้องการความต่อเนื่องฟันศอกเข้าไป อือหือ คู่นี้ครับออกรถออกชาติจริงๆครับ อย่าลืมนะครับตัวเองมีแผลแตกครับเอาดึงศอกกลับ โอ้แตกอีกแผลแล้วครับโอ้โห
อ้าว
ใต้ตาครับ
โอ้ยสงสารพี่หมอเหลือเกินครับ กรรมการบอกมามามายังมีเวลาครับอย่าพึ่งตะลิดติดชึ่งสังเวียนนี้เอา
เวลาเหลือเพียบครับสองนาที
โอ้โห ดูเหมือนจะเล่งกันกะเอาให้น็อกเลยนะครับ
อ้าวเล่งระยำหมดครับ
โอ้โหแซมโบกองก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว
อ้าวได้มาชุดอีกครับอ้าว เด็ดมาขาอ้าวโดนลำตัวอีก
เอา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 
ขึ้นโอ้โหศอกฟันเข้าไปเต็มๆยังไม่เป็นไรครับแซมโบกอง
นี่ครับด้วยประสบการณ์แล้วครับทางด้านของเดชบางขลัง
โอ้โหงัดศอกสวย
เอาเอา โอ้ยตั้งศอก
อ้าวโอ้โห เจอศอกครับ
โอ้ โหดูเลือดครับดูเลือดครับ ระทึกจริงๆครับคู่นี้สุดยอดหายใจไม่ทันหรือไงครับ
โอ้โหโดนลำตัว
เอาจิ้มลำตัวโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับจบแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห
สองคนเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
โอ้ยดูบวกกันกลางอากาศครับ กระเด็นกระดอนไปคนละข้างนะครับ พูดง่ายๆครับเจียนไปเจียนอยู่ครับเขตอันตรายทั้งคู่ครับแต่ว่าดูจังหวะสุดท้ายครับ โดนอะไรเข้าไปครับนี่ครับหมุนตัวครับโดนแข้งโดนศอกโดนหมัดต่างคนต่างโดนครับคุณมารุตครับ
แม่แต่โดนแล้วไม่เป็นอะไรนะครับแซมโบกองครับนี่ครับโอ้โหไปเจอศอกลูกนี้นะครับมีปัญหาเลยครับ โอ้โหแม่นจริงๆครับ
แสกแหวกหน้าไปเลยนะครับ จิ้มทองครับโอ้โหลำตัวครับ
แหมลูกนี้แหละครับหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ
ถีบครับโอ้โหธนาชัยเห็นอากาดีครับ จังหวะมันจะหมดจะหมดจิ้มไปลูกนี้แม่ เห็นพระเจ้าเลยครับ